ถือเป็นอีกหนึ่งงานแสดงสินค้าด้านโลจิสติกส์ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากตั้งแต่วันแรกของการจัดงานนะคะสำหรับงานแสดงสินค้าโลจิสติกส์ 2023 โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและ RX Tradex ร่วมกันจัดงาน onsite ขึ้นเป็นปีที่ 6 นะคะภายใต้แนวคิด Smart and Green Logistics for Sustainable Tomorrow ซึ่งสอดรับกับเทรนด์โลกและก็การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ด้วยเทคโนโลยีโลจิสติกส์ยุคใหม่ โดยในวันแรกของการจัดงานนะคะเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา ได้รับเกียรติจากนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นะคะรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานนะคะพร้อมด้วยนายเอกฉัตรนะคะรองปลัดกระทรวงพาณิชย์ นางวราภรณ์นะคะกรรมการผู้จัดการ RX Tradex และคณะผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์รวมทั้งหน่วยงานด้านโลจิสติกส์เข้าร่วมงานณ ห98นะคะศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
ได้ค่ะ ก็แน่นอนนะคะงาน TILOG-LOGISTIX นะคะเป็นการร่วมมือกันระหว่างทางกรมการค้าระหว่างประเทศนะคะกับบริษัทRX Tradex นะคะฉะนั้นเนี่ยงานนี้จัดมาแล้วหลาย edition นะคะฉะนั้นเป็น physical ที่เราจัดเป็น TILOG-LOGISTIX เนี่ยปีนี้เนี่ยถือว่าเป็น edition ที่ 7 แล้วนะคะแน่นอนก็เพื่อส่งเสริมความร่วมมือนะคะระหว่างผู้ให้บริการแล้วก็ผู้รับบริการโลจิสติกส์นะคะได้มีการ network กัน แล้วก็ได้มีการมาดู innovation ใหม่ๆ ทั้งในเรียกได้ว่า end to end logistics ในทุกเรื่องเลยนะคะแล้วก็เป็นการเสริมสร้างความรู้ใหม่ๆ ให้กับผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการในวงการโลจิสติกส์นะคะหรือผู้ที่ใช้งานโลจิสติกส์ทั้งหมดด้วยเลยค่ะ
ก็ อย่างที่ทราบนะครับ ว่าปัจจุบันนโยบาย ที่เปลี่ยนแปลงนะที่สำคัญในโลกนี้นะครับในเฉพาะในยุคของ เขาเรียกว่ายุคเปลี่ยนผ่านนะ ดังนั้นการจัดงานในปีนี้นะในฐานะของผู้ให้บริการโลจิสติกเนี่ย เราก็มองว่าทีมที่สำคัญก็คือเรื่องของ Smart and Green Logistics for Sustainable นะครับเพราะนั้น พวกเรา กลุ่มโลจิสติก ก็ต้องดูการเปลี่ยนแปลงอันนี้ นะสองเรื่องสำคัญนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของ Smart Logistics ว่าเราต้องมีการนำเรื่องของระบบเทคโนโลยี โดยเฉพาะเรื่องของดิจิทัลนำมา ให้บริการกับผู้ใช้บริการก็คือผู้ส่งออกนะที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะ ให้การให้บริการเรามีประสิทธิภาพ รวดเร็วถูกต้องแม่นยำ โดยพยายามใช้แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวกคลังสินค้าก็จะใช้ระบบ e-fulfillment center มาบริหารการจัดการให้ถูกต้องรวดเร็ว เช่นเรา ดูแลบริหารการจัดการของเป็นหมื่นชิ้นเป็นแสนชิ้น ถ้าใช้คนคงไม่ทัน นะก็ต้องใช้ระบบ ของ e-fulfillment center เข้ามาบริหารการจัดการให้นะครับ เรื่องของ Green Logistics ก็เป็นเรื่องสำคัญ โลกร้อน ทำอย่างไร เพราะไอ้คาร์บอนที่ ต้องยอมรับว่าพวกเรากลุ่มโลจิสติกก็เป็นผู้ที่ มีส่วนสำคัญ อย่างเช่นรถบรรทุกการบริหารการจัดการทุกวันนี้นะครับ ก็ทำให้เกิดปริมาณคาร์บอนมันมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยน เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการใช้ เช่นใช้รถบรรทุกไฟฟ้า ทดแทนเพื่อให้ไอ้พลังงานคาร์บอนที่ออกมาน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ กลุ่มโลจิสติกก็ต้องเตรียมตัว แล้วก็มองและในงานก็จะมีเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยที่เข้าไปเมื่อสักครู่เราก็จะเห็นว่ารถบรรทุกก็มีรถบรรทุกไฟฟ้าแล้วพวกโฟล์คลิฟต์ก็เป็นไฟฟ้านะครับ เรื่องเทคโนโลยีต่างๆเรื่องของบริหารการจัดการคลังสินค้าอัจฉริยะพวกนี้ เพราะนั้น สามารถมาดูในงานนะครับ TILOG 2023 ในปีนี้ได้ แล้วก็นำ ความรู้ knowledge เหล่านี้เนี่ย ไป เปลี่ยนแปลงองค์กร นะครับ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือการแข่งขันสูง เพราะเรามีจำนวนผู้ให้บริการเนี่ยเยอะนะครับ ทุกคนก็ต้องเสนอ solution เสนอการให้บริการที่ดีที่สุด แล้วภาวะของปีนี้ก็จะต่างจาก 3 ปีที่ผ่านมาในช่วงที่มีโควิด ตอนนี้อัตราค่าระวางเนี่ยลดลงกลับมาสู่ปกติแล้ว แล้วก็มีการแข่งขันกันสูง เพราะนั้นก็เป็น โอกาสที่ดีของผู้ส่งออกผู้นำเข้าที่สามารถจะเลือกใช้บริการ นะครับ กับพวกเราผู้ให้บริการโลจิสติกส์ได้อย่าง เยอะเยอะมากหลากหลายนะครับ ถ้ามองจาก KPI ที่ท่านรองนายกได้พูดเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็อยู่อันดับ 34 นะของโลกนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญคือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ตอนนี้เราอยู่อันดับ 2 ของอาเซียนนะ ซึ่งเราไม่เคยมาอยู่อันดับนี้มา 20-30 ปีแล้ว ตอนนี้เราเป็นอันดับ 2 รองจากสิงคโปร์นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับประเทศไทย เราลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเยอะแยะเลย เราก็สามารถอันนี้มาใช้ประโยชน์ในการให้บริการโลจิสติกส์สร้าง connectivity ของประเทศไทยไปสู่โลกได้นะครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้การค้าระหว่างประเทศเราต้องบอกว่าเราต้องการ พันธมิตรในระยะยาวทั้งเรื่องการปรับตัวด้านของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการหาช่องทางในการขนส่งการกระจายสินค้าไปในต่างประเทศนะครับแล้วก็สิ่งที่เราพยายามจะแสวงหาสำหรับในกลุ่มของผู้ส่งออกผู้นำเข้าเนี่ยก็คือการให้บริการแบบครบวงจร Total Logistics Solution นะครับพร้อมๆกันกับที่ต้องมีการเตรียมความพร้อมด้านของเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าตอนนี้โจทย์ก็คือความท้าทายจากมาตรการทางการค้าของคู่แข่งนะครับแล้วก็คู่ค้าในต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่มมีการร้องขอในเรื่องของการลดการปล่อยคาร์บอนในเรื่องของภาคการค้าแล้วก็ภาคการผลิตนะครับให้ลดน้อยลงเพื่อที่จะตอบสนอง ธีมนะครับของทั่วโลกที่เราต้องการลดคาร์บอนให้มันเป็น neutral นะครับเป็น zero emission ในท้ายที่สุด ดังนั้นตอนที่เราจะพัฒนาในระหว่างนี้เนี่ยนะครับในส่วนของโรงงานเองเนี่ยผู้ประกอบการก็จะมา shop around นะครับว่าตอนนี้มีเทคโนโลยีด้านโลจิสติกส์ที่เราสามารถเอาไปใช้ในโรงงานเราเองได้อย่างไรในงาน TILOG ในครั้งนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ให้บริการโลจิสติกส์เองเนี่ยเราก็จะมา networking นะครับกับในกลุ่มของ Logistics Provider ที่ให้บริการกับผู้ส่งออกนะครับแล้วก็คงมีความร่วมมือนะครับว่าต้องมีการลงทุนเพิ่มทั้งในส่วนของยานพาหนะเรื่องของอุปกรณ์นะครับแล้วก็เรื่องของแพลตฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ในการที่ให้บริการในเรื่องการเปลี่ยนจากเรื่องเอกสารกระดาษไปเป็นเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็การเชื่อมต่อกับผู้ค้าในประเทศในต่างประเทศได้อย่างไรนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่กลุ่มของภาคการค้าระหว่างประเทศทางผู้ส่งออกและผู้นำเข้าเนี่ยจะเข้ามาแสวงหาจากในงาน TILOG-LOGISTIX 2023 ในครั้งนี้นะครับ
ก็งาน TILOG-LOGISTIX 2023 นะคะ จริงๆแล้วเป็นงานสำหรับทุกท่านเลยที่อยู่ในวงการค้าขายนะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนที่อยู่ในวงการโลจิสติกส์อย่างเดียวนะทั้งนั้นเนี่ยงานเราเนี่ยมีคอนเทนต์เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มาแสดงสินค้านะคะ จากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทั้ง 25 ประเทศทั่วโลกที่มาอยู่ในงานนี้นะคะ แล้วก็มีคอนเทนต์ในส่วนของงานสัมมนานะคะ ที่เมื่อกี้มีหลายท่านอยากทราบว่าเอ๊ะประเทศไทยอยู่ในอันดับไหนของโลกแล้วนะคะ แล้วก็มีงานสัมมนาของทาง The World Bank นะคะที่ร่วมกับทางงานเนี่ยมาคุยให้ฟังถึงเรื่องของ LPI Analysis นะคะ for Global Logistics Connection นะคะแล้วก็มีสัมมนาซิมโพเซียมต่างๆอีกมากมายนะคะที่ทางกรมได้จัดเตรียมไว้ให้กับทางผู้จัดทาง S Tradex นะคะฉะนั้นเนี่ยขอเชิญชมมางาน TILOG-LOGISTIX ในปีนี้นะคะ วันพฤหัสที่ 17 ถึงวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมนี้นะคะ ที่ไบเทคบางนาฮอลล์98 ค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจเข้าชมงานนะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ของการจัดงานได้เลยนะคะ